สวัสดีค่ะทุกคนเมโลดี้เองนะคะ วันนี้มีข่าวดีๆมาบอกต่อใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ ห้ามพลาดเลยนะ เพราะเรามีงานใต้ร่มพระบารมี 243 ปีกรุงรัตนโกสินทร์มาฝากกันงานนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 27 เมษายนนี้เลยนะจ๊ะ เตรียมตัวไปชมความสวยงามของนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนให้เดินเล่นชิลๆด้วยนะ แถมยังมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมหนังกลางแปลงสุดคลาสสิก และตลาดอาหารไทย ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรม ตลาดนัด ศิลปินให้ช็อปชิมเพลินๆ อีกด้วยนะ ใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติม เขาก็มีเวิร์กช็อปทางวัฒนธรรมให้เข้าร่วมด้วยนะ สถานที่จัดงานก็เดินทางสะดวกมากๆ มีทั้งอุทยาน 100 ปีจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยพิพิธภัณฑสถาน แห่งชาติพระนคร และวัดประยุรวงศาวาส ใครชอบเที่ยววัดก็อย่าลืมแวะไปงานวัดย่านกะดีจีนคลองสานด้วยนะ งานนี้เขาจัดเต็มจริงๆ ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมบอกเลยว่างานนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 243 ปี กรุงรัตนโกสินทร์และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ที่ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองของเรามาอย่างดี ภายในงานยังมีพิธีทางศาสนาด้วยนะคะ ใครอยากไปร่วมงานบุญก็เชิญได้เลย นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการ Immersive Art แสงแห่งพระบารมี การแสดงดนตรีละครนอกโขน และกิจกรรมอื่นๆ อีกเพียบเลยจ้า ใครอยากสัมผัสบรรยากาศกรุงรัตนโกสินทร์แบบเต็มอิ่ม แถมได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยสวยๆ งามๆ ต้องห้ามพลาดงานนี้นะคะ เมโลดี้รับรองว่าทุกคนจะต้องประทับใจแน่นอน แล้วเจอกันในงานนะคะ ทุกคนอย่าลืมติดตามเมโลดี้ด้วยนะ จะมีอะไรดีๆมาเล่าให้ฟังอีกเยอะเลยค่ะ